ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู้ขู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะค่ะมื้อนี้แอดก็มาตามต่อเนาะค่ะเลขปู่เลข หลวงพี่เท้าไฟเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะหวยหลายองค์อะไรก็สิเว้าผิดเว้าถูกเนาะค่ะพี่น้องเนาะกราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะหลวงพี่เท้าไฟค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะซึ่งเพิ่นก็ได้ตัวดีตัวเด็ดฝากตอน FC แฟนช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะวันนี้แอดก็สิพาไปกราบ หลวงพี่เท้าไฟน้ำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับ FC แฟนช่องเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องในเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะวันนี้เรามาไปกับ หลวงพี่เท้าไฟพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะหลวงพี่คะนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรจ้าโยมแม่ พร พารวยเนาะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ครับผม
โอ้ FC แฟนช่องก็ขึ้นฮอดได้เจ้าค่ะหลวงพี่เท้าไฟเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
อ๋อ ครับผม
ค่ะสายามานี่หลวงพี่เท้าไฟนี่ FC ก็สิสงสัยได้เนาะ
<chuckles>
อ้าวเพิ่นได้สายามาแต่ไสเนาะแอดสิว่าได้เนาะ
ครับ
ค่ะบ่ได้เต้นเก่งนะคะ <laughs> ค่ะบ่แม่นว่าเท้าไฟเต้นเก่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เฮาสิด้านทาง ดูแล ผู้สูงวัยแน่เนาะ
ครับ
ลางเทื่อก็บ่สูงวัยก็ได้ดูแลเด้เนาะอาจารย์เอ้ยหลวงพี่เนาะ
แม่น มีหมดทุกวัยนั่นแหละครับ
มีบ่ทุกวัย
แม่น
ค่ะ
นอกจากเด็กหลายก็บ่ได้คือกันนั่นแหละ <chuckles>
<laughs> อันนี้เฮาสิไปทางในด้านสมุนไพรเนาะค่ะ
แม่นครับ
บัดนี้หลวงพี่เท้าไฟนี่ก็คือเพิ่นสิเหยียบไฟเนาะค่ะพี่น้องเนาะเหยียบไฟในการ เหยียบเส้นเหยียบเอ็นว่าเข้าไปเนาะ
ครับ
หรือว่าไล่เส้นไล่เอ็น
แม่น
ให้ผู้เฒ่าที่เพิ่นว่ากล้ามเนื้ออ่อนแห้ง
ครับ
หรือว่าย่างบ่ค่อยถนัดเนาะย่างบ่
แม่นครับพวก
หลัง
ปวดหลังปวดเอวพวกนี้แหละครับปวดเส้นปวดขาพวกนี้แหละครับ
โอ้ ไล่เส้นไล่เอ็นว่าเท่าไปเนาะ
แม่นครับให้มีแรง
ให้ช่วงให้เศร้าว่าเท่าไปเนาะ
แม่นครับ
บัดนี้ก็สิหลายๆท่านเด้บัดนี้โอ้ยแอดมี่แม่นี่ซักกันเท่าอยู่ไวๆอยู่นี่คันเพิ่นสิมารักษานี่เพิ่นต้องเตรียมหยังมาแน่เจ้าค่ะ
ว่านไฟ
หวานไฟ
แม่น
ค่ะ
ใบมะขาม
ว่านไฟใบมะขามใบมะขามอ่อนคือแก่
แม่น ใบมะขามแก่เอาเขียวๆน่ะ
เอาเขียวๆ
แม่นเด็ดแต่ใบมา
อ่อน เดี๋ยวแต่ใบเบิ่นเพิ่นดันมาเป็นงาบ่ได้ติ
บ่ได้เด้บ่เอาก้านพร้อมเด้เอาแต่ใบ
เอาแต่ใบ ค่ะวันนี้มีหยังแหน่มีใบบักขามใบบักขามแก่เขียวๆ
แม่น
บ่เอาอ่อนๆถ้าอ่อนๆสิมันสิต้มส้มแล้วแม่นบ่
บ่เอาอ่อนๆแม่น
<laughs> ค่ะ
มันบ่ค่อยได้ตัวยา
โอ้มันบ่ค่อยได้ตัวยา ก็สิเป็นทางด้าน หว่านไฟหว่านไฟนี่เอาสดหรือเอาแห้งเจ้าค่ะ
แม่น เอาสดเอาหัวมันสดๆนี่แหละมาบด
เอาสด โอ้มาบด
มาตำก็ได้มาบดก็ดี
ค่ะ
มาปั่นก็ได้
ค่ะ
เฮ็ดจั่งใดได้หมดให้มันละเอียด
ให้มันละเอียดเนาะ
แม่นครับ
โอ้ให้มันละเอียดแล้วก็มีหยังแหน่มีหว่านไฟมีใบบักขามแก่
แล้วก็น้ำมันงา
น้ำมันงาให้เพิ่นเตรียมมาหรือทางวัดเพิ่นอยากมาบูชาทางวัดมีบ่
ดูตรงนี้บ่มี
โอ้บ่มี
หาบ่ได้เลยหมดดับแนวแล้ว
โอ้ <laughs> ให้ว่าคนมารักษาหลายจนว่านไฟนี่เกิดบ่ทันเลย
แม่น
ใบบักขามก็จนป่งบ่ทัน เหลือ
อันนี้ใบมะขามนี่เหลืออยู่
โอ้ใบบักขามเหลือนึกว่ามันเหลือแต่งาแกกแสกแล้วเจ้าค่ะ
มันฝนมันเทลงมามันก็ได้พอได้อยู่
โอ้พ่อมีใบบักขามนี่พ่อมีแต่ว่า
แม่นแต่ ว่านไฟนี่หาบ่ได้
โอ้ให้ว่ากิบไปแล้วบ่ยังแล้ว
แม่น รักษาหลายจนบ่ไหวแนวมัน
โอ้ เอาค่ะผู้ใดมีหว่านไฟมีหยังก็อยากเอามาถวายพระอาจารย์ก็ติดต่อมาได้เนาะ
แม่นครับ
ก็สิว่าผู้เฒ่าผู้ลางคนโอ้ยแอดบ้านแม่บ่อึดบ่อยากจังซี่ ขุดสดๆส่งมาแล้วเด้อคุณแม่เด้อคุณแม่คุณพ่อเนาะที่
แม่นครับ
เฮาก็สิได้เอาบุญนำเด้บัดนี้เนาะการส่งมาวัดเนาะ
อนุโมทนา แม่นครับอนุโมทนาสาธุนำเลยครับเนี่ย
ถ้าผู้ใดส่งมาเนาะ
ครับผม
หว่านไฟเป็นของหายากค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเพิ่นสิเอามาบดให้ละเอียด ใส่กันคลุกบ่เฮ้ยจังไดอาจารย์
ก็ผสมกับน้ำมันงา
ผสมกับน้ำมันงา
ครับ
แล้วก็ใบมะขาม
ครับ
โอ้แล้วก็สิได้เหยียบไล่เส้นไล่เอ็นเนาะ
แม่น
ค่ะที่มาของหลวงพี่เท้าไฟเนาะค่ะ
ครับ
โอ้บัดนี้ หอพักหอเช่าเฮาก็แล้วแล้วเด้เนาะแต่ว่าบ่มีหน้าต่างขาดอีกขาดหน้าต่างอยู่จักหน่อยเนาะ
แม่น
ค่ะ
ตอนนี้ พายุกำลังจิเข้านี่ อยากฟ้าวหาหน้าต่างอยู่ดอก
อ๋อเพื่อมันเปียกมอนยอดมานี่บ่มีบ่อนอยู่เลยเด้นั่น
แม่นครับ
ค่ะ ห่วยงวดนี้สิบ่ได้โชคได้หมานอยู่บ่เนาะหลวงพี่เนาะ พอได้อันมาใส่หน้าต่างแน่เนาะ
<chuckles> โอ้ยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ FC ทั้งหลายจะพิจารณาเอาเลยครับ
หมู่ค่ะขึ้นก็อยู่กับ FC นำเนาะ
แม่น
หาบุญพาวาสนาสัมพันธ์กันกับบุญสัมพันธ์กันหาได้มาซอยเฮ็ดซอยสร้างเนาะ
ครับผม
ค่ะบัดนี้เป็นจังไดอยู่นี่มาบวชอยู่กับพระอาจารย์เพิ่นนี่ได้รุนปานใดแล้วเจ้าค่ะ
ก็ได้สักพักหนึ่งแหละครับ
โอ้ได้สักพักหนึงแล้วเนาะ
ครับ
พระอาจารย์ใจดีบ่
ใจดีอยู่
โอ้ใจดีก็ย้อนเพิ่นรับพระหลายน่ะแม่ยามฉันเพลก็ย้อนบ่อันอาหารเพลบ่ค่อยมีหั่นล่ะแม่
<chuckles> แกให้โอกาสคน
เนาะ โอ้ให้โอกาสคน
แม่นครับ
บ่แม่นว่ามาลักษณะไหนเพิ่นก็รับเบิดเนาะ
ครับผมแกให้โอกาสคน
ค่ะ
คนทุกคนเขามีดีกันอยู่
ค่ะ
แต่จะขึ้นอยู่กับว่าเขาจะคว้าโอกาสนั้นบ่
อืม ค่ะ ให้ว่ามาลักษณะใดคืออาจารย์รับเลี้ยงเบิดพี่น้องค่ะ รับบวชให้ รับอุปถากอุปถัมภ์ให้เบิดเนาะ
อันนี้ก็ต้องพิจารณาดูก่อน
ค่ะอ๋อ
มาไม่ใช่ว่าจะมาขอบวชแล้วจะบวชให้เลยเด้อก็ต้องพิจารณาดูก่อน
อ๋อ โอ้
ถ้าคือบ่คือก็ต้องขึ้นอยู่กับอาจารย์อนุมัติบ่
โอ้ค่ะต้องเบิ่งว่าให้อาจารย์ว่าให้มาบำเพ็ญเบิ่งก่อนว่าเป็นตาผ่านหรือบ่ผ่าน
แม่นต้องเข้านาคต้องอะไรก่อน
โอ้ค่ะ
ถ้ามาทำตัวแบบมาเป็นโยมมาเป็นทำกิจวัตรสงฆ์บ่ได้ก็บวชให้บ่ได้คือกัน
โอ้ต้องมาพิจารณาก่อนให้มาคล้องขาวก่อนว่าเท่าไปเนาะ
แม่นครับ
เหมือนกับว่ามาห่มขาวก่อนมา
ครับมาทดสอบดูก่อน
เนาะ ค่ะ ว่าไผสิเป็นตาผ่านบ่
ครับ
อดข้าวได้บ่เนาะ
ครับ
ค่ะสันสองมื้อได้บ่เนาะ
ลุกแต่เช้าได้บ่ เดินตามบิณฑบาตได้บ่งี้นะ
โอ้ออกเป็นบาทได้บ่บ่แม่นว่าเพลก็บ่ตื่นกันสิก็บ่ได้แม่นบ่
แม่น แม่นครับ
หลวงพี่
รู้จักถวายข้าวพระบ่เวลาฉันข้าวเช้างี้นะ
โอ้ค่ะ
มันต้องหัด ธรรมเนียมมารยาทสงฆ์เดะครับ
โอ้ต้องผ่านจุดนี้ก่อนอาจารย์เพิ่นค่อยสิพิจารณาบวชให้
แม่น
อ๋อค่ะนึกว่ามันมาจั่งใดข่อยบวชให้อย่างเดียวบ่แม่น
โอ้บ่ได้ดอกครับ
อ๋อ
อันนี้ก็ต้องให้อาจารย์พิจารณา
โอ้ว่าสิคล้องห่มขาวนุ่งขาวไว้นี่ พิจารณาเบิ่งก่อน
แม่นครับ
ว่าสิเป็นตาผ่านบ่เป็นตาได้เข้าห่มผ้าเหลืองบ่เนาะ
แม่นครับ ครับ แม่นแล้วก็ต้องไปถามอุปัชฌาย์เพิ่นนำ
โอ้ค่ะ
การบวชนี่บ่แม่นว่าสิบวชง่ายๆเดะ
ค่ะ
แต่ว่าอาจารย์เพิ่นให้โอกาสคน
ค่ะ
อยากลองคว้าโอกาสก็มาลองดูก็ได้
โอ้ค่ะ ก็ให้ลองมาศึกษาหาความรู้กับพระอาจารย์เพิ่นเบิ่ง
ครับ
ค่ะ ว่าเพิ่นเป็นตาบวชให้บ่เนาะ
ครับ
ค่ะ บัดนี้อยู่ดนแล้วบัดนี้ก็เป็นจั่งใดภูมิที่ภูมิทางอยู่วัดอยู่ว่านี่สัมผัสนำเพิ่นได้บ่
ก็ มีบ้างแหละ
อ๋อมีบ้างเนาะ
ครับ เห็นแหน่บ่เห็นแหน่รู้สึกได้บ้างบ่รู้สึกได้บ้าง
ค่ะ บางเทื่อก็เห็นจ๊ะๆอยู่บ่
บ่เห็นจะๆดอกแค่รู้สึกได้ซื่อๆนี่แหละครับ
โอ้รู้สึกว่าเพิ่นไกลไปไกลมาจั่งซี้บ่เจ้าค่ะ
แม่น
ค่ะบัดนี้งวดนี้เด้หลวงพี่งวดนี้เพิ่นมาให้โชคให้หมานบ่หรือว่ามีตัวเลขแนวทางฝาก FC บ่พอ ได้ค่าข้าวสารอาหารแห้งไว้ถ้าเพลยามเพลบ่หลวงพี่
เอาเลยติ
จ้ะเอาเลย <laughs>
งวดนี้เขา กำลังเฮ็ดงานอยู่งานส่งอาจารย์
โอ้ค่ะ
เพลียมันดึก ก็เลยฝัน
ค่ะ โอ้อาจารย์เฮ็ดงานส่งนี่คืองานหยังค่ะอยากถาม
งานมหาลัย
โอ้งานมหาลัยค่ะ ก็คือเป็นข้อสอบเป็นหยังจั่งซี้บ่เจ้าค่ะหรือว่า
เป็น งานส่งกำลังปิดเทอมนี่แหละครับงานเขียน summer นี่แหละครับ
โอ้ อ๋อค่ะ เอ้าหลวงพี่ก็กำลังเรียนอยู่คือกัน
กำลังจะจบแล้วนี่ล่ะ
โอ้กำลังใกล้จบแล้ว
แม่นกำลังจะปฏิบัติศาสนกิจ
อ๋อค่ะ
ก็เลยเคลียร์งานส่งอาจารย์
ค่ะ
พอดีมันดึก
ค่ะ
คราวนี้ก็เลยเผลอหลับ
ค่ะ
เหมือนฝันนี่แหละหรือละเมอไงนี่แหละ
กึ่งฝันกึ่งละเมอว่าเท่าไป
แม่นว่ามีคนมาเขียนเลขให้หรือว่าละเมอเขียนเองนี่แหละ ได้190
190
ครับกับ กับ 93
93
แม่น
โอ้ให้ว่าเขียนกับมือเลยหรือว่า กึ่งว่าเฮาเขียนเองหรือเพิ่นเขียนให้จังซี่บ่
เหมือนว่าเขาบอกว่าให้เขียนน่ะเขาตบหัวเขียนเอาแน่ว่านี่
โอ
มาให้เงินนี่นะก็เลยสะดุ้งก็เหมือนว่าละเมอเขียนเอาไว้อะนะ
้ ห่วยให้ว่า ให้ว่าตบหัวบอกเลยว่าเท่าไป
แม่นประมาณนั้นน่ะ
โอ้
ว่า พักบอกนี่นะเขียนเอาแม่เขียนเอาแม่ว่ะ
โอ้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 ห่วยเบิ่น
เหมือนว่าสะดุ้งบอกนี่นะ
เจ้าค่ะ
เราก็บอกว่าอย่าลืมอย่าลืมศูนย์เด้อว่ะวิ่งเอาว่ะ ผู้ใดมักก็วิ่งเอาโลดว่ะ
ห่วยภูมิเพิ่นก็สิหูทางโลกเฮาเบิดเด้เนาะหูฮอดเลขวิ่งเลขบ่วิ่งเนาะ
เอาเขาก็นั่นคือกันเนาะเขาก็ศึกษามนุษย์คือกันเนาะ
โอ้ เขาก็ศึกษาเฮาคือกัน
แม่นอันไหนที่ซอยได้เขาก็ซอยเอาเนาะเขาก็อยากให้คนมามุงมาซอยกันปิดหน้าต่างเนาะมันจะได้อยู่กันเนาะ
โอ้ โอ้เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ภูมิเขาก็อยากสร้างวัดสร้างวาคือกันเนาะ
เจ้าค่ะ โอ้มันสิเป็นจังซี่เนาะ
แม่น
โอ้บัดนี้คันตามลัทธิจังซี่นี่ คันมาเขียนให้จังซี่นี่ คือว่ามั่นใจรถบ่หลวงพี่
เขาก็บอกมาก็จึงมั่นใจทันตัว
เนาะ
แม่นน่ะเนาะเขาบอกให้เขียนเอาเนาะ
โอ้ตบหัวให้
ดี เออ
สุกหัวใส่ปะนี่
ดีนะดีนะลุกขึ้นมาเขียนให้ได้นะบ่ถ้าเขียนให้บ่ได้บ่ได้ตัวเลขให้โยมนี่ดินะ
โอ้เจ้าค่ะเจ้าโอ้เป็นจังบุญเนาะหลวงพี่เนาะ
แม่นน่ะเนาะ
บ้าสุกหัวใส่ปะนี่สามตัวแข็งๆนี่มันบ่ฮู้ไปตัวว่ามันบ่ออกเนาะหลวงพี่เนาะ
<laughs>
เพื่อได้เพิ่นก็สิอีโตนล่ะเวลาสวดมนต์
ครับ
ฉันเข่าก็คือกันได้เนี่ยคันฝนมาเรียบร้อยได้หอบพระเขาแลนคือกัน <laughs> เป็นผ้าก็สิหอบยากอยู่ได้เจ้าค่ะเนาะ <laughs> ติ่งก็ติ่ง
<laughs> แม่น
โอ้
หอบบาตรปิดบาตรนั่นล่ะลำบากนั่นล่ะครับ
ค่ะ เนาะสาธุเป็นจังบุญได้ไหมหลวงพี่เนาะงวดที่มาเนี่ยก็ขอให้เข้าสามโตสุกหัวใส่ป่านนี่
ครับ
มันสิรอดไปใส่เนาะอาจารย์เนาะโอ้ยหลวงพี่เนาะกราบขอโทษขออภัยค่ะ
แม่น
ค่ะจังใดก็ขอให้ได้โชคได้หมานเนาะค่ะวันนี้ก็สิโซ่ตัวเลขให้
ครับผม
FC เบิ่งกันได้บาทนี่หลวงพี่เอ้ย ให้มาเนาะหลวงพี่เนาะ เอาค่ะ หลวงพี่เท้าไฟเด้อค่ะ พี่น้องเด้อวันที่2นี่เนาะค่ะ วิ่งศูนย์นะคะ ผู้ใดมักเมื่อยมักแลนสุกหัวใส่เขียนให้สามโตแข็งๆเนาะค่ะ190 93ล่างค่ะ พี่น้องค่ะ เอาไปรวยเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้เป็นแนวทางฝากตอนเนาะค่ะถือผิดก็อย่าว่ากันย้อนอยากให้ได้โชคได้หมานค่อยนำเสนอฝากตอนเจ้าค่ะ พี่น้องเอ้ย ค่ะวันนี้ก็สิขอบคุณหลวงพี่หลายๆเจ้าค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางดีๆฝากตอน FC เพราะได้หน้าต่างจากห้องสองห้องเนาะอาจารย์เนาะโอ้ยหลวงพี่เนาะโอ้ยหลงแต่อาจารย์ได้บัดนี้เบิ้นสิเป็นอาจารย์แล้วบ่
<laughs>
<laughs> เอาสาธุเจ้าค่ะ
อาสาธุเจริญพรครับ